สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็ออกมาแก้อาการเชฟออฟต้านะครับ สตาร์ทไม่ติด นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยไปเข้าอู่ไปแล้ว แต่ว่า ยังไม่จบนะครับ ก็คือยังมีอาการสตาร์ทไม่ติดอยู่ ทีนี้ เรามาดูกันว่ามันเกิดจากอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรถกัน ไอ้ที่ว่าสตาร์ทไม่ติดเนี่ย มันจะเป็น ต้องมาด้านหลัง ไฟนะครับมันจะโชว์ แล้วเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กปุ๊บ ตรงนี้ครับ บิด on เนี่ย ไฟตรงนี้มันจะขึ้นสีแดงๆ แล้วมันจะทำให้สตาร์ทรถไม่ติด อ่า อันนี้คือเกิดจากปัญหา อีโมนะครับ มันจะเป็นปัญหาจากตัวอ่างอีโม มันชอบเสียนะครับไอ้กล่องตัวเนี้ย ทีนี้ อ่ะ ลูกค้าก็ถามผมว่า ถ้าเราถอดอันนี้ออกอ่ะ มันจะสตาร์ทติดไหม ถ้าเราไม่ใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะ ถอดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย จังหวะที่เราบิด on อ่ะ ดูไฟ ไฟเนี้ยมันดับจริงนะครับ มันดับจริง แต่สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม อ่า สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ เอ่อ ถ้าไม่เปลี่ยนกล่อง อีโม นะครับ เราก็ต้องยกเลิก อีโม ออกไป อ่า วันนี้ลูกค้าเลือกวิธีที่จะยกเลิก อีโม ก็คือมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง อีโม อีกเลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำการยกเลิก แล้วก็จะมา ทดลองให้ดูใหม่ว่ามันจะจบไหมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปยกเลิกกัน อ่า ตอนนี้เราก็กำลังถอดกล่อง อี ซี ยู นะครับ เพื่อจะนำไปยกเลิก กล่อง อี ซี ยู จะอยู่ข้างแบตนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราถอดกล่องเสร็จแล้วก็จะไปยกเลิก แล้วก็จะมา ใส่ให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็ยกเลิก อีโม เรียบร้อยนะครับ เราถอดกล่องไปยกเลิก อีโม แล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปสตาร์ทกันว่ามันจะติดไหมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ยังไม่ได้ถอดนะครับ แหวนคอตัวนี้ยังอยู่นะครับ ปลั๊กยังเสียบอยู่ ไฟยังแดงอยู่นะครับ ปกติไฟถ้ามันยังแดงอยู่เนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ติด อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ท ครับ ดูจากวัดรอบนะครับ โอเคนะครับ สตาร์ทติดปกติ ทีนี้ เราจะ ถอดปลั๊กออกนะครับ ปลั๊กตรงนี้ ถอดปลั๊กออก อ่า ถอดออกเลยนะครับ สังเกตว่าตอนที่เราบิด on นะครับ ไฟมันดับ ไฟมันดับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันว่าตอนนี้ถ้าไม่มีแหวนเนี่ย มันจะติดจริงไหม อ่า การที่จะถอดปลั๊กนี้ได้นะครับ ต้องทำการยกเลิกอีโมก่อน เครื่องยนต์ถึงจะติดได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรามาถอดแล้วเครื่องยนต์จะติดนะครับ ไม่ติดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิด ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ใช้รถอยู่แล้วเกิดปัญหาว่า ออปต้าเนี่ยเชฟออปต้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ถนาดีจากสมาชิกวุฒิสภา
ให้ดู ให้ดูไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ไฟตรงนี้ถ้ามันแดงอยู่นะครับ ก็แสดงว่ามันเป็นปัญหาจากระบบอีโมนะครับ อ่าเนี้ยดูสังเกตนะครับ ไฟมันจะแดงแบบนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาแบบเนี้ย ก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับ เราสามารถยกเลิกระบบอีโมได้นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สองนะครับย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สองนะครับ สตาร์ทให้ดูอีกทีครับ ออปต้านะครับ ยกเลิกอีโมนะครับ จบเรียบร้อยครับ